อโยอโยตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ร้านมือสองชื่อร้าน Second Hand Street ร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านสินค้าญี่ปุ่นมือสอง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ นาฬิกากระเป๋า หมวกรองเท้า มีเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เด็กด้วยค่ะ ดิฉันก็เดินไปดูเดรสผู้หญิงเป็นอย่างแรกเลยค่ะ หาดูดีๆนะคะ ก็จะเจอแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็สภาพสวยเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะห้าริงกิตเองค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นเดรสผู้หญิงนะคะ น่ารักน่ารักเลยค่ะ เดรสสภาพดีมากเลยค่ะ ตัวนี้ สิบ ริงกิตเองค่ะ สีแดงสดเลยค่ะ น่ารักมากนะคะ ตัวนี้ มามุมกระโปรงกันบ้างนะคะ ก็จะมีกระโปรงสั้นกระโปรงยาวราคาเริ่มต้น ห้า ริงกิตค่ะ เดรสตัวนี้นะคะ สวยงามเป็นผู้ดีมากลายดอกไม้ค่ะ แต่ตัวนี้แอบแพงนิดนึงค่ะ เสื้อคลุมไหมพรมนะคะ ราคา สิบ ริงกิตเองค่ะ เขาก็จะแยกเป็นสีๆไว้ให้นะคะ ส่วนกระเป๋าแล้วก็รองเท้านะคะ ก็มีแบรนด์เนมอยู่ด้วยนะคะ ดิฉันก็ไปเห็นไนกี้ใบนี้นะคะ รองเท้าก็มีไนกี้ Adidas Fila อะไรแบบนี้ค่ะ อันสวยๆนะคะ อย่างพวกกระเป๋าแบรนด์เนมเขาก็จะใส่ในตู้ ถ้าใครอยากได้ก็เรียกพนักงานให้เปิดตู้ได้ค่ะ ร้านนี้ก็มีอยู่หลายสาขาในมาเลเซีย เค แอล นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลอง search หาใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ สวยแล้วก็ถูกด้วยค่ะ